เฮ้ย ผมไก่แท้นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวลูฟี่ร่างเกียร์สี่นะเรียกว่าร่างนี้นี่สามารถสับเกียร์ได้ ผมก็ลืมตั้งนานเอ๊ะกูมีร่างนี้ขึ้นกูมีร่างนี้ตอนไหน ลืมนะ ลืมเลย เอาละครับมาดูส่วนเรื่อง skill นะ skill นี้ จะเป็นการเปลี่ยนร่างนะจะทำให้เปลี่ยนร่างได้ skill หนึ่งก็จะเป็นร่างสเต็กแมน ใช่ร่างนี้เน้นไปที่การดึงธงว่องไวนะเป็นพวกแบบว่องไวอันนี้เป็นสาย damage เลย เบลแมนร่างเบลแมน เด้งเด้งเด้ง ส่วนพวก trait เดี๋ยวผมแปะขึ้นให้นะทีละตัวเลย เอาละครับมันอยู่ที่ตาแรกนะ อยู่ที่เกาะ เกาะเดโรซ่าป่ะ <laughs> จำไม่ได้ มาตอนนี้เจอโอ้ไม่เจอรุจิว่ะ
A few moments later.
ปั๊บเริ่มเกมเลยดีกว่า นี่เสียเวลาไปเว้ยตอนนี้ เราเจอใครว่าทางซีกซ้ายเนี่ย ซีกซ้ายโอ้เจอใครดู ก็มา ทิ้งคองกันก่อนเลยสัตว์ต่อยหน้า กูชาร์จ ใครดูกูต่อยร่วงต่อยลงปรึ๊ดโอ้โห อีสุดโหด มึงเอาไงครับกูต่อยเฮ้ย โอ้ยมัน skill รัววะ
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
<laughs> สวยโซโลสวยเพื่อน ไหนตัวไหนห้าอีก อ้าวมึงใช่ไหมมึงอยากตามเพื่อนมึงไปใช่ไหมฮะ มึงเอาไง เกียร์สี่สเน็กแมน แตกสอง ไอโอเด้งกับตัวอะไรแตกวะ กูต่อยโอ้ย มาครับชีวิตที่สองนี้ขอใช้คุ้มหน่อยเถอะ
Bye, have a great time.
สวยโอเด้งเพื่อนปาดมันไอ้ยามาโตะชาร์จอะไรเอาติดฐานะติดฐานะอย่างนี้ก็ต่อย แกตลิงงานโป่งโอ้โห เฮ้ย ต่อยหน้าดู เกียร์สี่กูตบมึงเนี่ยฮะ กูตบมึงด้วยเกียร์สี่นั่นแหละมึงยังไง เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่กูแตก มาเอาใหม่ดิ กูตายสามรอบแล้วไอ้เหี้ย ไอ้โอเด้งมึงยืมเลยเถอะกูไม่สู้กับมึงหรอกครับนี่เอาพ่อเลยไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะเอาไหมเอาไหมใครล้วงว่ะใครล้วงว่ะ ราชาโจรสลัดเหรอ คนนี้เก่งสุดในโลกอ่ะเฮ้ย มึงแค่ไอ้ลองโรเจอร์แค่นั้นแหละ โอ้ย อุ้ยกูโดนอะไรวะไอ้โคตรแรง เอานี่ไปกิน <laughs> นี่ไปกินเฮ้ย โอดิ้งอย่านะ ขอร้องอ่ะ ขอร้องอ่ะ ไปละ ไม่สู้แล้วครับ <gasps> ช่วงนี้ต้องหนีก่อน ครับยึดธงชิวๆก่อนตอนนี้ ครับเราก็ดึงธงเอ้ย ยังไงยังไง หืมทำห้าว ห้าวมากเหรอฮะห้าวมากเหรอนี่ ยกล้อหน้า ยกล้อหน้านี่ไง นี่แค่บิดนะฮะ มาก็ อยู่แล้วล่ะที่เป็นแบบ ลูฟี่ร่างสับเกียร์นะ <laughs> แหมสับเกียร์มันจริงๆแล้วมันเท่นะเออ ใครว่าไม่เท่ตบปากนะตบปากที ผมว่ามันเท่นะสับเกียร์ได้อะ เออแบบเกียร์สี่เป็นเกียร์ห้าอย่างงี้ไหม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปชมเกมที่สองดีกว่า เอาละครับมาอยู่ใต้สองนะ อยู่ stage เดโรซ่าอีกแล้ว เจอบ่อยเหมือนกันด่านนี้ อู้ตอนนี้เจอรุจีสองแชงหนึ่งอ๋อ มา น่าจะไหวอยู่นะลูฟี่กับรุจิอ่ะ <laughs> ไหวปะวะ กูจะต่อยหน้าแหกเลย อย่าลืมนะว่าลูฟี่ร่างนี้ผลปีศาจยังไม่ตื่นนะ <laughs> บอกไว้ก่อน มึงเจอกูต่อยหน้าแน่ ไปเว้ย ไหนหิวตีนเว้ย ไหนตัวไหนเปรี้ยว
เฮ้ย เชี่ย
เอาอะไร แชงเหรอ โอ้โหง้างมันจะบังลำพู ง้างนานเกิน นี่กลมกลมโนสตีนก็
กวนตีนเข้ามาแม่ง
เฮ้ยมันเจอแชงเจอตัวแพ้ทางไปสู้กับมันอีก กูนี่โง่จริง ไปละ เฮ้ยแชง บวกไปเพื่อน บวกไปเออนั่นแหละ เฮ้ยไอ้ที่นี่มึงเป็นที่อะไรกูเนี่ย ไอ้ที่นี่ โอ้โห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 กูไปละกูไปอยู่แล้วกูไปเลยเจ้
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยหนวดขาวกูมาช่วยแล้วเว้ยเพื่อนมาช่วยแล้ว ทำอะไรพ่อกูอีเหี้ย สับเกียร์กูเปลี่ยนเกียร์สอง ไม่งี้ หนีเชอกูเบิ้ลหน้าให้กูยกล้อหน้า นี่กูสะกิดพอไง ไหน อยากเจอว่ะมาเร็วๆดิ เบื่อจะรอน่ะ นี่กูซอยก่อนเลยนี่ <laughs> รุจิไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> ลงมาตาย ไหนเอียกตัวใหม่เฮ้ย ซื้อตัวเก่าอ่ะฮะไอเชี่ยรอนี่ รอเรือเปล่าโอ้โหต่อคู่ต่อคู่โป้งนี่ ยังมาโตแตกไอคิด สิคิดเหรอคิดเดี๋ยวเฮ้ย แดงพัง นี่กูต่อยมึงก่อนเลยเอาเจี๊ยต่อยใครวะเนี่ย
เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลัน
ไอชิบหายแล้วล้ำหน้าเฮ้ยล้ำหน้า
เล่นทำไมตรงนั้นเลย
เฮ้ยจ้าล้ำหน้าเอ้า
โอ้ ไปสลัน
<laughs> ชิบหายทีมจะแพ้กดจะไม่ตกกัน เฮ้ยเราจะเจอ แย่แล้วเฟิร์นหมดแล้วชิคชิงนี่ พ่นกินปาก หอมสดชื่น หืม นี่เอาสกอตไบต์ขัดไหมมึงอะฮะ หืมกูพูดเลยเนี่ยกูพูดมั่วแล้วตอนนี้ ไอ้เสือโอ้โห ตีเข้าสองตีมันตื่นนี่ว่าผมยังไม่ตื่นเลย ตีสิ ดิโลดิโล มันแน่นอนขาวจังทำอะไรจ๊ะนี่พ่นกินปากเลยหอม หอมไหมโอ้โห โอ้โหไม่ใช่มันแรงยังวะ เฮีย เฮียโคตรแรงอ่ะ แล้วตอนนี้เลิกชนะไปนะโอ้โห แม่ทีมกูแม่งก็เล่นเก่งจริงว่ะกูเล่นโง่ขนาดนี้มึงยังแบกกูชนะกันนะ เสือมากนี่กะเพื่อนมานะผมดูสกอร์นิดหน่อยสกอร์วูคิวไป4นะ ว่าเล่นได้นะยุคเนี้ยถือว่าค่อนข้างเล่นได้แต่อย่าเล่นโง่ผมก็บอก ครับก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวลูฟี่เกียร์4เซเลกแมนกับบาวแมนนะถือว่า ค่อนข้างเก่งหรือเปล่า ถ้าจัด tier ผมให้ tier B พอแล้วกัน ผมว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่ก็พอเล่นได้ ถ้าอยากให้มันเก่งจริงก็แบบแนะนำปั้นเวลแล้วครับ อย่ามาเล่น80 80เหมือนผมนะ <laughs> ผมเล่นโง่อะ ก็ ช่วงนี้ผมมีเวลาลงน้อยนะเอาจริงต้องลง3ตา ก็ขออภัยด้วย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ผมก็มาพูดแพมนิดหน่อย ครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ก็มีคลิปกดส้นตีนอย่างนี้มาแน่นอนเรื่อยๆไปเลยจ้ะบ๊ายบายจุบุจุบุ